สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแถวๆ ท่งนาครับพี่น้องครับ มาเห็นเพิ่นนั่งเก็บอีหยังอยู่บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิเข้าไปคุยกับเพิ่นเด้อครับเด้อว่าเพิ่นกำลังเก็บอีหยังอยู่นะครับพี่น้องทางศรีสะเกษเฮาครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เก็บอีหยังอยู่ครับเนี่ย
เก็บหญ้าซิวค่ะ
เขาเอิ้นหญ้าซิวบ่ครับแนวนี้ แม่น ใส่ให้ผมเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู
ภาษาไทยก็ว่าหญ้านางนวลจ้ะ
โอ้ นี่บ่ครับ ภาษาไทยเอิ้นหญ้านางนวลบ่
แม่น ภาษาบ้านเฮาหญ้าซิว
บ้านเฮาเอิ้นหญ้าซิวบ่ครับเนี่ยเอาไปเฮ็ดอีหยังครับเนี่ยหญ้าซิว
แม่น เอาไปใส่ขนมค่ะ
บ่ เอ้า ขนมอีหยังครับ คือใส่หญ้าตัวนี้
ขนมเทียน
ขนมเทียนบ่ มันแซ่บบ่ครับ คันใส่ตัวนี้
มันสิเฮ็ดให้บ่บูด แล้วก็เฮ็ดให้แป้งนิ่มค่ะ
โอ้ หญ้าซิวนี่มันเฮ็ดให้อัน
แม่น
ขนมเทียนเฮานี่บ่บูดง่าย
แม่น แล้วก็
บาดนี้ก็
แป้งก็นุ่ม
แป้งก็นุ่มบ่ครับ
แม่นค่ะ
แล้วทางด้านรสชาติมันสิดีขึ้นบ่ครับ หรือจั่งใด
มันก็คือขนมนั่นล่ะค่ะ
เอาจั่งใดครับ คือจั่งฮู้ครับว่าหญ้าซิวหรือหญ้าตัวนี้นี่ มันเอาไปใส่ขนมเทียนได้ เขาคือฮู้
เฮ็ดมาอยู่แล้วค่ะ
เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับ
เนี่ย แม่นค่ะ เนี่ยต้นนี้แตกคักนี่ คันเฮาบ่ทันมาเอาเนาะ
โอ้
อยู่ราศีมีแดงสิ
เป็นหยังก่อครับ ต้นนี้มันเป็นหยังก่อ
มันงามค่ะ
โอ้ มันงามบ่ครับเนี่ย
แม่น อยู่บ่อนไปเก็บซุมื้อมันมีแต่จั่งซี้
โอ้ ไปเก็บทุกมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ ออกเก็บมาสิเป็นเดือนแล้วค่ะ
โอ้ เฮาเอาไปตุนไว้บ่ครับ เอาไปเก็บนี่จั่งใด
แม่นค่ะ เอาไปตุนไว้
เฮ็ดขนมเทียน เฮ็ดขายบ่ครับ ขนมเทียนเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ ขายอยู่ไสครับขนมเทียน
อันเพิ่นก็มีคนมาซื้อ
อ๋อ มีคนมารับเฮาไปขายต่อจั่งซี้บ่ครับ
แม่น
ภาษาไทยเขาเอิ้นหญ้าอีหยังก่อครับเนี่ย
หญ้านางนวล
หญ้านางนวลเนาะ โอ้ แสดงว่ามันก็สิเป็นสมุนไพรแม่นบ่ครับ ลักษณะสมุนไพรแม่นบ่เนี่ย
เป็นสมุนไพร
เฮาแสดงว่าเขาเอิ้นว่าภูมิปัญญามาแต่โบราณเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ฮู้จักว่าหญ้า
คนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้
เออ แม่น โอ้ย ผมก็ยังบ่ฮู้เลยว่าหญ้าแนวนี้มันเอาไปกินได้ ไปเฮ็ดขนมได้ พุ้นแหละครับพี่น้องครับ เพิ่นเก็บนะครับ โอ้
แม่ค่ะ อัน
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ในท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้นะครับ เพิ่นมาเก็บหญ้ากันพุ้น คุณยายเพิ่นก็มาเก็บคือกัน ปกตินี่ออกเก็บทุกมื้อว่าติครับ
จ้ะ
ครับ ครับ
โอ้ นี่บ่แม่นที่ว่าขายใบบักขามหรอบ่
ครับ
คนละคนเนาะ คนละช่อง
อาจสิคนละช่องครับ อ่ะ สรุปแล้วตัวนี้มันเป็นสมุนไพรนำก็ได้บ่ครับเนี่ย
แม่น เป็นสมุนไพรนำก็ได้ แต่ว่า
เอาไปเฮ็ดขนม แต่หมู่เจ้าไปเฮ็ดขนม
ก็ได้ แม่นค่ะ
อันสมุนไพรไปต้มกินน้ำมันบ่ครับเนี่ย
เขาก็เอาไปล้างๆ แล้วก็บางคนเพิ่นก็บดใส่แป้งเลยค่ะ หนูก็บ่ฮู้กับเจ๊กแม่ค่ะ
โอ้ บ่
แม่น แต่ว่านี่เขาต้องการก่อนตรุษจีนนี่ค่ะ คือมันเป็นรายได้เสริม
รายได้เสริมของเฮา
มันเป็นรายได้เสริมของเนี่ย
ครับ
ยายๆ
ครับ
พาเฮ็ดดีบ่
ก็เลยพายายเพิ่นมาเก็บบ่ครับ
แม่น
โอ้
พาเพิ่นมาเก็บพอ
อันคันเฮาเอาไปขายให้เขา เฮาต้องตากแห้ง ล้างๆ ตากแห้งบ่ครับ
บ่ได้ล้างค่ะ
เอาสดเลยบ่ครับเนี่ย
ตากเลย มันบ่ได้สกปรกเลย
โอ้ เนี่ยมันอยู่ในจังซี่เนาะ
แม่น มันบ่ได้สกปรกเลยค่ะ นี่มันบ่ได้มีสกปรกเลยค่ะ
ครับ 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 อ้าว นั่นแหละครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของชาวอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวมาเบิ่งนำคุณยายนำก่อนเด้อ คุณยายนั่งอยู่พี้เลยพี้ นี่คุณยายเพิ่นก็เก็บคือกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้ หญ้างามเนาะคุณยายเนาะ
งามโพด
ครับ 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 โอ้ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นชาวอีสานบ้านเฮา เป็นภูมิปัญญาของบ้านเฮานะครับ อ้าว อยู่บ้านอีหยังก่อครับเนี่ย
อยู่บ้านกะเหลืองค่ะ
โอ้ ครับ บ้านก้านเหลืองบ่ครับ
แม่น บ้านกะเหลืองอุทุมพร ก็รับซื้อสมุนไพรหลายอย่างค่ะ
รับเจ้าเลยบ่ รับซื้อสมุนไพร
แม่นค่ะ
คือว่าคันมีตะไคร้ใบบักกูดก็ไปขายได้บ่ หรือจั่งใด หรือสมุนไพรแบบใด
ก็ซื้อใบตะไคร้แห้ง
ทุกอย่าง โอ้ ครับ
ผักกูด กระเจี๊ยบ อัญชัน
กระเจี๊ยบก็แม่นคือกันบ่ครับ ขายคือกัน
ใบยานาง ใบลาน
โอ้ เอา คันมีผู้ใดสิขายนี่ทักเพิ่นเลยนะครับเด้อ บอกเบอร์โทรเลยได้บ่
092
092
337
337
1758
1758 นี่นะครับ คุณผู้ชมเพิ่นบอก
ค่ะ
เบอร์โทรเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นรับซื้อสมุนไพร
แม่น
ผู้ใดมีสมุนไพรต่างๆ นี่ทักเพิ่น ชื่อแอนบ่ครับ
แม่นค่ะ
ทักเพิ่นได้เลยเด้อครับ พี่น้องครับ
สามสลึง
นี่แหละครับ บ้านก้านเหลือง ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
บักคูนมื้อนั้นเพิ่นซื้อหมดละ
นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นมาเก็บสมุนไพรนี่
มีรายได้ค่ะ
ครับ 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 อ่ะ เอาล่ะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ